สวัสดีครับ ช่างตุ้ยลำโพงบลูทูธ DIY ครับ วันนี้มาส่งงานซ่อมลำโพงบลูทูธ E&P นะครับ ตัวนี้ลูกค้าส่งมาตอนแรกเนี่ยมีอาการชาร์จแบตเตอรี่ไม่เข้า เปิดไม่ติดนะครับ ลูกค้าสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นที่รูชาร์จหรือว่าแบตเตอรี่หรือเปล่านะครับ ผมลองเช็คแล้วนะครับ ไม่ได้เป็นที่รูชาร์จนะครับ รูชาร์จยังใช้งานได้ดี แล้วก็แบตเตอรี่ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ยังไม่ถือว่าเสื่อมไม่เก็บไฟไม่อยู่อะไรเงี้ยนะครับ แต่ที่เสียเนี่ยก็คือจะเป็นชุดชาร์จนะครับ หรือว่าวงจรชุดนี้มันจะมีชุดชาร์จแบตเตอรี่ในตัว ทีนี้ตัว IC อ่ะมันเสียหายนะครับ ก็คือมันไม่สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ มันก็เลยเก็บไฟไม่อยู่นะครับ มันก็เลยไม่สามารถเปิดได้นะครับ นี่ IC ตัวที่ผมถอดออกไป 8 ขาตัวเนี้ย ซึ่งผมหาอะไรมันไม่ได้นะครับ ก็คือถ้าไม่ซ่อมถ้าไม่ modify เนี่ย มันก็จะใช้ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ผมได้ทำการ modify นะครับ โดยการเอาชุดชาร์จนะครับ แบตเตอรี่นะครับตัวเป็นวงจรชาร์จแยกนะครับ เอามาต่อ modify เข้าไปนะครับ วงจรลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยนะ เป็นวงจรใช้ชาร์จ Type C แล้วก็ชาร์จเข้าแบตเตอรี่ ปกติก็จะเอาไว้ในวงจรชาร์จแบตเตอรี่นะครับ นี่ก็เอามาต่อพ่วงเข้ากับที่วงจรนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เพียงแค่แบบแฝงอุปกรณ์วงจรเข้าไปเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้ก็สามารถชาร์จแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ส่งลำโพงมาซ่อมอาการแบตเตอรี่ชาร์จไม่เข้าเก็บไฟไม่อยู่อะไรต่างๆนะครับ สามารถสอบถามกันได้ครับ ช่างตุ้ย DIY ครับ สวัสดีครับ